สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูสสวทอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้นี่ชอบนำเสนอสสวทเหลือเกินนะครับ ก็เราจะเปิดคอร์สกันแล้วในอาทิตย์หน้านี้นะครับ ก็อย่าลืมสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับผม <laughs> อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูของสสวทป สาม กันโหน้องบางคนเห็นโจทย์ เออเลิกทำดีกว่า ยาวเหลือเกินถูกไหมครับ ผู้ปกครองบางท่านก็พอเห็นโจทย์ปุ๊บจะอธิบายน้องยังไงดี เดี๋ยววันนี้เรามาสร้างไอเดียกันครับ ดูนะครับ วันนี้จะเน้นที่คำพูดโจทย์ ผสมกับ การนำบล็อกมาแก้ปัญหา ดูนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วครับ พี่เจเหลือเงินค่าขนม เจ็ดสิบ บาท ส่วนน้องโจเหลือเงินค่าขนม ยี่สิบ บาท แม่ให้เพิ่มอีกคนละเท่าๆกันทำให้โจมีเงินเป็นครึ่งหนึ่งของพี่เจ จากนั้นพ่อให้เงินแม่เพิ่มอีกคนละเท่าๆกัน โอ้พ่อให้เงินเพิ่มอีกคนละเท่าๆกันไม่ได้ให้แม่นะครับ ให้ลูกให้เพิ่มอีกคนละเท่าๆกันทำให้พี่เจและน้องโจมีเงินรวมกันสองร้อยบาท พ่อให้เพิ่มคนละเท่าไหร่ โอ้โห อ่ะมาเริ่มกันครับ จากครั้งที่แล้วก่อนพี่เจก่อน พี่เจเนี่ยเหลืออยู่เจ็ดสิบ ถูกไหม ส่วนน้องโจ น้องโจเหลืออยู่ยี่สิบถูกไหมครับบางคนเจอแบบนี้ปุ๊บซัดเลยกำหนดให้พ่อแม่ให้เงินพี่เจเป็น x พ่อเป็น x เออน้องก็เป็น x ยุ่งวุ่นวายเหลือเกิน ดู keyword คำนี้ครับ นี่ครับ เท่าๆกัน เคยสอนไปแล้วในวิดีโอก่อนๆ เท่าๆกันก็สี่เหลี่ยม คนละอัน ถูกไหม ทีนี้อันนี้มันมีประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ คือคำว่าโจมีเงินเป็นครึ่งหนึ่งของพี่เจ โจเป็นครึ่งหนึ่งของพี่เจ แสดงว่าพี่เจเป็นสองเท่าของโจ ตรงนี้ครับเราต้องเราต้องกลับประโยคให้เป็น ถูกไหมครับ พอโจเป็นพอเจเป็นสองเท่าของโจปุ๊บ แสดงว่าถ้าโจมีหนึ่งส่วน พี่เจก็ต้องมีสองส่วน ถูกไหมครับ ดังนั้นตรงนี้ก็จะรวมกันได้ทั้งหมดสามส่วน ถูกไหมอย่าลืมนะสามส่วนเท่าๆกัน ดูนี่นะครับ ตรงนี้มันเท่ากันอยู่แล้วไอ้นี่รวมกันได้เก้าสิบถูกไหมครับ เราเอาเก้าสิบครับ มาแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน ส่วนละเท่าไหร่ครับ ส่วนละสามสิบครับ แสดงว่าส่วนเท่าๆกัน นี่ครับสามสิบ สามสิบครับ สรุปคือแม่ให้เพิ่มคนละสามสิบบาท ถูกไม่ถูกก็สามส่วนเท่าๆกันไง พอแม่ให้เพิ่มคนละสามสิบบาทปั๊บ ตอนนี้ครับ พี่เจมีเงินเท่าไหร่ครับ พี่เจมีหนึ่งร้อยครับ น้องโจล่ะ น้องโจมีห้าสิบครับ ถูกไหม รวมกันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแหละ พ่อให้เพิ่มอีกคนละเท่าๆกัน ทำให้พี่เจและน้องโจมีรวมกันเป็นสองร้อย ตอนนี้รวมกันหนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว ขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีกห้าสิบ แสดงว่าพ่อให้ห้าสิบบาท ถูกไหมครับแต่เขาไม่ได้ถามว่าพ่อให้กี่บาทพ่อให้เพิ่มคนละกี่บาท หารสองครับเท่ากับยี่สิบห้าบาท เพราะฉะนั้นสรุปครับพ่อให้เพิ่มคนละยี่สิบห้าบาททั้งสองคนก็จะมีเงินรวมกันเป็นสองร้อยบาทพอดีเห็นไหมครับว่าถ้าเราเพียงแค่สอนให้น้องเขาเข้าใจว่า คำว่าเพิ่มเท่าๆกันแทนสัญลักษณ์อะไร คำว่าเป็นครึ่งหนึ่งพลิกกลับได้เป็นสองเท่าแบบนี้ใช่ไหมถ้าน้องเขาเข้าใจตรงพวกนี้นะครับแล้วน้องหาเลขเป็นนะครับโจทย์ปัญหามันก็จะง่ายไปเลย สิ่งต่างๆนานาเหล่านี้นะครับจะเจอในคอร์สสสวทออนไลน์ของเรานะครับทั้งป สาม และป หก นะครับเราจะพยายามนำเสนอวิธีการที่แตกต่างคิดให้ง่ายขึ้นนะครับข้อไหนมีหลายๆวิธีเราจะพยายามใช้หลายๆวิธีและที่สำคัญครับเราจะพยายามไม่ใช้เกินระดับชั้น เพื่อให้น้องเกิดความลำบากใจในการเรียนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อในวิดีโอถัดๆไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ